สวัสดีครับผมดรอานันท์ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสุขภาพวัยทอง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อสุขภาพผู้สูงอายุไทย คุณหมอคะตลอดสามปีที่ผ่านมา พอตีสี่ฉันก็ตื่นตลอดเลยค่ะ แล้วก็หิวน้ำต้องเข้าห้องน้ำกว่าจะกลับไปหลับได้ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง ตอนกลางวันก็มึนๆงงๆความจำก็แย่ลง กลัวว่าจะเป็นอัลไซเมอร์ระยะแรกเลยกังวลจนนอนไม่หลับเข้าไปใหญ่เลยค่ะ นี่คือคำพูดของคุณป้าสมศรีวัยหกสิบห้าปีที่มาพบฉันที่คลินิกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สวัสดีครับผมดรอน อานันท์จิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์สามสิบห้าปี มีคนจำนวนมากจริงๆครับที่ประสบปัญหาการนอนหลับเหมือนคุณป้าสมศรี เมื่อการนอนหลับลึกหายไปภูมิคุ้มกันก็จะลดลง และความทรงจำก็เริ่มไม่คงที่ ถ้าการนอนไม่หลับนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าหรืออัลไซเมอร์ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายในการดูแลก็อาจจะมากกว่าที่คิดไว้มากครับ คนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่มีใครบ้างไหมครับที่เหมือนคุณป้าสมศรีตื่นนอนตอนเช้ามืดบ่อยๆและรู้สึกว่าร่างกายหนักอึ้งไม่สดชื่นเมื่อตื่นนอน จริงๆแล้วผู้สูงอายุจำนวนมากที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป ประสบปัญหาคุณภาพการนอนหลับลดลงครับแต่ไม่ต้องกังวลครับ หากคุณดูวิดีโอนี้จนจบคุณจะได้เรียนรู้วิธีการนอนหลับยาวตลอดคืนจนถึงเช้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณป้าสมศรีเองก็เช่นกันครับ หลังจากปฏิบัติตามวิธีที่ผมแนะนำเป็นเวลาสามเดือนตอนนี้เธอนอนหลับตั้งแต่ ห้าทุ่มจนถึงหกโมงเช้าโดยไม่ตื่นเลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องราวกันอย่างจริงจัง กรุณากดปุ่มติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆของคุณมีความหมายมากสำหรับผมครับ ทุกคนคงเคยมีประสบการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับพลิกตัวไปมาทั้งคืนกว่าจะหลับได้ พอตื่นเช้ามากลับรู้สึกเหนื่อยกว่าเดิมและใช้เวลาทั้งวันอย่างงุนงง ในทางกลับกัน คุณคงเคยมีประสบการณ์ที่วันที่นอนหลับลึกตื่นเช้ามาก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าและมีสุขภาพที่ดีตลอดทั้งวัน นี่แหละครับคือพลังของการนอนหลับบรรพบุรุษของเราพูดว่าการนอนหลับคือยาบำรุงซึ่งมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่ลึกซึ้ง เราใช้เวลาหนึ่งในสามของชีวิตไปกับการนอนหลับ ไม่ใช่แค่การใช้เวลาไปเฉยๆแต่ในช่วงแปดชั่วโมงนั้น ร่างกายของเรากำลังเกิดกระบวนการบำบัดและฟื้นฟูที่น่าทึ่งครับ ก่อนอื่น เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดก่อนครับ ประการแรก ภูมิคุ้มกัน หากขาดการนอนหลับลึกภูมิคุ้มกันจะลดลงอย่างรวดเร็ว และเริ่มมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกายครับ จากการวิจัยของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา พบว่าคนที่นอนหลับลึกมากกว่าเจ็ดชั่วโมงต่อวัน มีโอกาสเป็นหวัดน้อยกว่าคนที่นอนหลับน้อยกว่าห้าชั่วโมงอย่างมีนัยสำคัญ การนอนหลับลึกไม่ใช่แค่การพักผ่อนแต่เป็นเวลาแห่งการบำบัดของร่างกาย ในขณะที่เรานอนหลับลึก เซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายจะทำงานอย่างแข็งขัน ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่เสียหาย และในสมองจะมีการกำจัดของเสียที่สะสมมาตลอดทั้งวัน หากขาดการนอนหลับลึก กระบวนการฟื้นฟูเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างถูกต้อง ทำให้เราไม่มีภูมิคุ้มกันต่อโรคต่างๆครับ ผมขอแนะนำกรณีของคุณตาบุญมีวัย เจ็ดสิบสอง ปีที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพครับ เมื่อท่านมาโรงพยาบาลของเราครั้งแรก ความดันโลหิตอยู่ที่เศษหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนเก้าสิบห้า ซึ่งค่อนข้างสูง ปัญหาที่ร้ายแรงที่สุดคือ ทุกคืนท่านจะตื่นขึ้นมา สามถึงสี่ ครั้ง และใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะกลับไปหลับได้อีกครั้ง จากผลการตรวจพบว่าการหลั่งสารเมลาโทนินของคุณตาบุญมีต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของคนในวัยเดียวกันอย่างมาก เมลาโทนินคืออะไรเนี่ยแหละครับ เมลาโทนินคือฮอร์โมนที่สมองของเราผลิตขึ้นเพื่อช่วยในการนอนหลับ พูดง่ายๆก็คือ เป็นยานอนหลับธรรมชาติที่ร่างกายของเราสร้างขึ้นเองครับ เมื่อขาดฮอร์โมนนี้แม้จะถึงเวลากลางคืนก็ยังนอนไม่หลับครับ ดังนั้นผมจึงเริ่มการรักษาคุณตาบุญมี โดยเน้นที่สารอาหารเพื่อการนอนหลับ ผมแนะนำให้ท่านรับประทานอาหารที่ช่วยให้นอนหลับได้ตามธรรมชาติอย่างสม่ำเสมอ เช่น เชอร์รี่ นม และกล้วย หก เดือนต่อมา มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งเกิดขึ้นครับ ความดันโลหิตลดลงเหลือเศษหนึ่งร้อยสามสิบห้าส่วนแปดสิบ และที่สำคัญที่สุดคือ คุณภาพการนอนหลับดีขึ้นมาก จนตื่นแค่ครั้งเดียวในตอนกลางคืน เดี๋ยวนี้ผมนอนหลับตั้งแต่ ห้า ทุ่มจนถึง หกโมงเช้าเลยครับ ตอนกลางวันสมองก็ปลอดโปร่ง ความจำก็กลับมาเหมือนเดิม ท่านยิ้มอย่างสดใสและพูดแบบนั้นครับ นี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าครับ ไม่เลยครับ จากการสังเกตคนไข้วัยกลางคน และผู้สูงอายุนับพันคน ที่ผมดูแลโดยตรง ส่วนใหญ่ที่ปฏิบัติตามการรับประทานสารอาหารเพื่อการนอนหลับอย่างถูกต้อง จะสัมผัสได้ถึงคุณภาพการนอนหลับที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดภายใน สาม เดือนครับ มีจุดสำคัญมากตรงนี้ครับ การรับประทานสารอาหารเพื่อการนอนหลับเพื่อฟื้นฟูภูมิคุ้มกัน ควรคำนึงถึงจังหวะชีวิตประจำวัน ตามธรรมชาติของร่างกาย ตั้งแต่ช่วงเย็น ร่างกายของเราจะเปลี่ยนเข้าสู่โหมดกลางคืนและเริ่มเตรียมการหลั่งฮอร์โมนการนอนหลับ ดังนั้นการรับประทานสารอาหารที่ถูกต้องในช่วงเวลานี้จึงมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ แล้วอาหารประเภทไหนบ้าง ที่จะช่วยให้นอนหลับลึกได้ รอบตัวเรามีอาหารมากมายที่อุดมไปด้วยเมลาโทนินธรรมชาติ นี่เป็นข้อมูลที่สำคัญมาก ดังนั้นควรนำปากกาและกระดาษมาจดบันทึกไว้ครับ ประการแรก ทาร์ตเชอรี่ ในบรรดาผลไม้ทั้งหมด ทาร์ตเชอรี่มีปริมาณเมลาโทนินธรรมชาติสูงที่สุด ต่างจากเชอรี่ทั่วไปที่มีรสหวานจัด ทาร์ตเชอรี่มีรสเปรี้ยวเป็นลักษณะเฉพาะ การดื่มน้ำทาร์ตเชอรี่หนึ่งแก้วก่อนนอน สอง ชั่วโมงจะช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับได้อย่างมาก อย่างไรก็ตาม น้ำเชอรี่บางชนิดอาจมีน้ำตาลสูง ดังนั้นโปรดตรวจสอบปริมาณน้ำตาลก่อนรับประทานนะครับ ประการที่สอง ถั่วต่างๆโดยเฉพาะวอลนัท อัลมอนด์และพิตาชิโอ อุดมไปด้วยเมลาโทนินและแมกนีเซียม ซึ่งช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อและผ่อนคลายระบบประสาท การรับประทานวอลนัทหนึ่งกำมือต่อวันสามารถช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับได้ อย่างไรก็ตาม วอลนัทเป็นอาหารที่มีไขมันสูง โปรดระวังอย่ารับประทานมากเกินไปนะครับ ประการที่สาม ไข่ไข่มีส่วนประกอบของเมลาโทนิน และมีโปรตีนและธาตุเหล็กสูง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวมด้วยครับ ประการที่สี่ กล้วย กล้วยใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงในการเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินในร่างกายหลังการรับประทาน ดังนั้น การรับประทานกล้วยก่อนนอนจะช่วยให้นอนหลับได้สนิทครับ กล้วยหนึ่งลูกก็เพียงพอสำหรับอาหารว่างยามเย็นครับ ประการที่ห้า นมอุ่นๆ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คนโบราณบอกว่าถ้าจะนอนไม่หลับให้ดื่ม นมอุ่นๆ นมมีแคลเซียมและส่วนประกอบที่ช่วยให้นอนหลับได้ เมื่อทั้งสองอย่างนี้รวมกัน ร่างกายของเราจะผลิตเมลาโทนินออกมาตามธรรมชาติมากขึ้นครับ ดื่มนมอุ่นๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนนอนครับ ประการที่หก ชาพุทรา สารซาโปนินที่อยู่ในพุทรา มีฤทธิ์เป็นยาระงับประสาท ช่วยคลายเครียด คลายความวิตกกังวล และช่วยให้นอนหลับลึกเมื่อนอนไม่หลับ เนื่องจากความเครียดและความวิตกกังวล การรับประทานอาหารเหล่านี้อย่างเหมาะสมในช่วงเย็น จะช่วยให้ร่างกายเปลี่ยนเข้าสู่โหมดกลางคืนได้อย่างเป็นธรรมชาติ และช่วยให้คุณนอนหลับลึกได้ครับ การนอนหลับลึกช่วยฟื้นฟูประการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของร่างกาย นั่นคือภูมิคุ้มกันนั่นเองครับ การฟื้นฟูภูมิคุ้มกันไม่ใช่แค่การป้องกันหวัดเท่านั้น แต่เป็นกุญแจสำคัญในการรักษาสุขภาพโดยรวมของร่างกายครับ แต่ว่าประโยชน์ที่น่าทึ่งของการนอนหลับลึกไม่ได้ จบลงแค่นั้นครับ การวิจัยล่าสุดพบว่าการนอนหลับที่มีคุณภาพมีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อสุขภาพสมอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการป้องกันภาวะสมองเสื่อม มีใครบ้างไหมครับ ที่เคยคิดว่าความจำของเราไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนเลย ถ้าเป็นเช่นนั้น อย่าพลาดเนื้อหาที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้เด็ดขาดครับ นี่คือพลังที่สองของการนอนหลับ และเป็นส่วนที่หลายๆคนอยากรู้มากที่สุดครับ คุณหมอคะ เดี๋ยวนี้ทำไมฉันถึงขี้ลืมขนาดนี้ ก็ไม่รู้ค่ะ จำไม่ได้ว่าพูดอะไรไปเมื่อวาน และชอบลืมที่วางของไว้ตลอดเลยค่ะ กลัวว่าจะเป็นอัลไซเมอร์ระยะแรก เลยกังวลจนนอนไม่หลับเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่ผมได้ยินเกือบทุกวันในคลินิกครับ คุณคิดว่าความจำเสื่อมตามอายุเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ ไม่ใช่เลยครับ แค่การนอนหลับที่ถูกต้อง ก็สามารถช่วยให้ความจำดีได้เหมือนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว แม้จะอายุมากขึ้นก็ตามครับ จากการวิจัยของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา พบว่าผู้สูงอายุวัย เจ็ดสิบ ปีที่นอนหลับลึก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน มีคะแนนการทดสอบความจำสูงกว่าคนวัย ห้าสิบ ปีที่นอนหลับไม่เพียงพอครับ ในขณะที่เรานอนหลับลึก สมองของเราจะเริ่มทำความสะอาดและจัดระเบียบความทรงจำ น้ำไขสันหลังจะไหลเวียนทั่วสมอง และชะล้างโปรตีนที่เป็นพิษที่สะสมมาตลอดทั้งวัน ซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงเวลานี้เองที่สมองจะทำความสะอาดของเสียที่เป็นพิษ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของภาวะสมองเสื่อมได้อย่างหมดจดครับ ผมขอแนะนำกรณีศึกษาจริงครับ เรื่องราวของคุณยายจันทันเพน วัย เจ็ดสิบสี่ ปี ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ครับ เมื่อมาหาผมครั้งแรก คะแนนการทดสอบการทำงานของสมอง เบื้องต้นอยู่ที่ สิบเก้า เต็ม ยี่สิบสี่ ซึ่งอยู่ในระดับที่สงสัยว่าเป็นภาวะความบกพร่องทางสติปัญญาเล็กน้อย นั่นหมายความว่าท่านอยู่ในระดับอันตรายที่อาจเริ่มเป็นภาวะสมองเสื่อมได้ครับ ท่านนอนหลับตอน ห้าทุ่ม แต่จะตื่นเป็นประจำตอนตีหนึ่งตีสามและตีห้า และนอนไม่หลับเป็นเวลา ยี่สิบ ถึง สามสิบ นาทีในแต่ละครั้งครับ ผมได้ให้คำแนะนำพิเศษเกี่ยวกับการนอนหลับเพื่อสุขภาพสมองแก่คุณยายจันทันเพน โดยเน้นให้ท่านรับประทานปลาที่มีไขมันดีอุดมไปด้วยโอเมก้า สาม เช่นปลาทูหรือปลาอินทรี อย่างน้อย สาม ครั้งต่อสัปดาห์ และบลูเบอร์รี่กับถั่วต่างๆเล็กน้อยทุกวัน รวมถึงอาหารที่ช่วยในการนอนหลับ เช่นนมหรือกล้วยในช่วงเย็นอย่างสม่ำเสมอครับ คุณยายจันทันเพนได้ปฏิบัติตามคำแนะนำพิเศษเกี่ยวกับการนอนหลับเป็นอย่างดี และ หก เดือนต่อมา คะแนนการทดสอบการทำงานของสมองของท่านดีขึ้นเป็น ยี่สิบสอง ซึ่งกลับมาอยู่ในช่วงปกติครับ เดี๋ยวนี้จำชื่อคนได้ไม่สับสนแล้วค่ะ และก็ไม่ลืมนัดหมายด้วยค่ะ พอได้นอนหลับเต็มที่ ตอนกลางวันสมองก็ปลอดโปร่งจริงๆค่ะ ท่านเล่าให้ผมฟังครับ ท้ายที่สุดการนอนหลับลึกเป็นช่วงเวลาเดียวที่สมองของเราทำความสะอาดและฟื้นฟูตัวเอง และนี่คือวิธีที่แน่นอนที่สุดในการป้องกันภาวะสมองเสื่อมและรักษาความทรงจำครับ จนถึงตอนนี้ผมได้พูดถึงประโยชน์ที่น่าทึ่งของการนอนหลับต่อภูมิคุ้มกันและสุขภาพสมองแล้ว แต่จริงๆแล้ว การนอนหลับยังเป็นยาบำบัดที่สมบูรณ์แบบที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของร่างกายเราด้วยครับ ระดับน้ำตาลในเลือด และการนอนหลับมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดมากกว่าที่คิดไว้ครับ หากเรารับประทานคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปในตอนเย็น ระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และลดลงอย่างรวดเร็วในช่วงเช้ามืด ทำให้ร่างกายส่งสัญญาณอันตราย ในเวลานี้ฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนจะหลั่งออกมา ทำให้เราตื่นจากหลับโดยไม่ตั้งใจครับ ผมขอแนะนำกรณีศึกษาจริงครับ เรื่องราวของคุณป้าศรีไพร วัย หกสิบเจ็ด ปีที่อาศัยอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อท่านมาหาผมครั้งแรก ระดับน้ำตาลในเลือดตอนเช้าอยู่ที่ ห หนึ่งร้อยยี่สิบหก ซึ่งอยู่ในระยะเริ่มต้นของโรคเบาหวาน และค่าเฉลี่ยระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ที่ หก เจ็ด ครับ แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือรูปแบบการนอนหลับของท่าน ทุกคืนท่านจะตื่นเป็นประจำตอนตีสองและตีสี่และพลิกตัวไปมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าจะหลับได้ ซึ่งเป็นเช่นนี้มา สอง ปีแล้วครับ เมื่อพิจารณาอย่างละเอียด พบว่าคุณป้าศรีไพรมีนิสัยการรับประทานผลไม้ขนม หรือขนมหวานหลัง สอง ทุ่ม ท่านคิดว่าการรับประทานของหวานจะช่วยให้นอนหลับได้ แต่นี่แหละครับ คือสาเหตุที่แท้จริงของการตื่นนอนบ่อยๆในตอนกลางคืน การรับประทานอาหารหวานในช่วงดึก ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นขึ้นลงลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งขัดขวางการนอนหลับลึกครับ ผมได้สั่งอาหารเย็นพิเศษเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คุณป้าศรีไพรครับ หลักสำคัญมี สาม ข้อครับ ประการแรก ผมบอกให้ท่านหยุดรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลเชิงเดี่ยวหลัง หกโมงเย็นโดยสิ้นเชิงครับ ประการที่สอง ผมแนะนำให้ท่านรับประทานผักที่มีใยอาหารสูงให้เพียงพอในมื้อเย็นครับ ประการที่สาม ผมแนะนำให้ท่านรับประทานนมหรือถั่วหนึ่งกำมือที่มีโปรตีนสูงก่อนนอนเท่านั้นครับ สาม เดือนต่อมา เมื่อคุณป้าศรีไพรกลับมาพบผม ผมก็ประหลาดใจครับ ระดับน้ำตาลในเลือดตอนเช้าของท่านลดลงเหลือ หนึ่งร้อยแปด และค่าเฉลี่ยระดับน้ำตาลในเลือดก็ดีขึ้นเป็น หก สอง ครับ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือคุณภาพการนอนหลับครับ เดี๋ยวนี้ผมนอนหลับตั้งแต่ ห้าทุ่มจนถึง หกโมงเช้า โดยไม่ตื่นเลยครับ การตื่นนอนตอนเช้ามืดและพลิกตัวไปมาเหมือนเป็นเรื่องโกหกเลยค่ะ ตอนกลางวันสมองก็ปลอดโปร่ง และเบาหวานก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ คุณป้าศรีไพรมีความสุขมาก จนบอกว่าชีวิตของท่านเปลี่ยนไปครับ นี่เป็นกรณีพิเศษหรือเปล่าครับ ไม่เลยครับ จากคนไข้ที่มีภาวะระดับน้ำตาลในเลือดผิดปกติที่ผมดูแลโดยตรง ส่วนใหญ่ที่เปลี่ยนพฤติกรรมการกินมื้อเย็นจะประสบกับการเปลี่ยนแปลงที่จำนวนครั้งของการตื่นนอนตอนกลางคืนลดลงอย่างเห็นได้ชัดภายใน สาม เดือนครับ มีจุดสำคัญที่คุณต้องจำไว้ครับ หลักการทองคำของอาหารเย็นเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดคือลำดับครับ รับประทานผักก่อนตามด้วยโปรตีน และสุดท้ายคือคาร์โบไฮเดรต แค่การรักษาระดับนี้ก็สามารถป้องกันระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะช่วยลดจำนวนครั้งของการตื่นนอนตอนกลางคืนได้อย่างมากครับ นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลเชิงเดี่ยวหลัง หกโมงเย็น และรับประทานนมหรือถั่วที่มีโปรตีนสูงในปริมาณเล็กน้อยก่อนนอนจะดีที่สุดครับ ทุกคนครับ จนถึงตอนนี้ ผมได้พูดถึงประโยชน์ที่น่าทึ่งของการนอนหลับที่ควบคุมภูมิคุ้มกัน สุขภาพสมอง และแม้กระทั่งระดับน้ำตาลในเลือดของร่างกายเราแล้วครับ แต่จากการวิจัยล่าสุดพบว่าการนอนหลับที่มีคุณภาพ มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการควบคุมน้ำหนักและสุขภาพการเผาผลาญอาหารด้วยครับ ประโยชน์ที่สี่ของการนอนหลับคือ การควบคุมน้ำหนักและการเผาผลาญไขมันอย่างมีประสิทธิภาพ คุณหมอคะ กินเท่าเดิม แต่ท้องกลับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ออกกำลังกายก็แล้ว ทำไมน้ำหนักไม่ลดลงก็ไม่รู้ค่ะ นี่คือปัญหาที่ผมมักจะได้ยินจากคนไข้หญิง โดยเฉพาะผู้ที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปครับ มีหลายคนคงประสบปัญหาคล้ายๆกันใช่ไหมครับ เนื้อหาที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้ อาจเป็นความหวังใหม่สำหรับคุณครับ การนอนหลับคือเวลาที่ร่างกายของเราจะคลายความเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดทั้งวัน และเติมพลังใหม่ครับ ในขณะที่หลับฮอร์โมนการเจริญเติบโตจะหลั่งออกมาทำให้กระบวนการสร้างกล้ามเนื้อและเผาผลาญไขมันเกิดขึ้นอย่างแข็งขันครับ คุณป้าสมหญิงวัย ห้าสิบแปด ปี ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดภูเก็ต บอกว่าน้ำหนักของท่านเพิ่มขึ้นจาก หกสิบแปด กิโลกรัมเป็น เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอบเอวเพิ่มขึ้นถึง ห้า เซนติเมตรครับ สิ่งที่น่าเสียใจที่สุดคือ แม้จะกินเท่าเดิม แต่น้ำหนักก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณหมอคะ ฉันเป็นคนกินน้อยมาตั้งแต่สาวๆ แล้วค่ะ ทำไมถึงอ้วนขึ้นได้ขนาดนี้คะ การอ้วนทำให้ฉันเครียดมากค่ะ ท่านระบายความกังวลให้ผมฟังครับ เมื่อพิจารณาอย่างละเอียด พบว่าคุณป้าสมหญิงมีรูปแบบการนอนหลับที่ขาดช่วงอย่างเห็นได้ชัด ท่านนอนหลับตอน สี่ทุ่มครึ่ง แต่จะตื่นเป็นประจำตอนตีหนึ่ง ตีสาม และตีห้า ครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ เวลานอนทั้งหมดประมาณ หก ชั่วโมง แต่ท่านนอนหลับลึกแทบไม่ได้เลยครับ สถานการณ์เช่นนี้ดำเนินมาเป็นเวลา สาม ปีทำให้สมดุลของฮอร์โมนการเผาผลาญของท่านเสียไปโดยสิ้นเชิงครับ ผมได้แนะนำวิธีการปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับและช่วยในการเผาผลาญไขมันตอนกลางคืนให้คุณป้าสมหญิงครับ ซึ่งรวมถึงการอดอาหาร สาม ชั่วโมงก่อนนอน การเดินเล่นตอนเย็น สามสิบ นาที การรักษาอุณหภูมิห้องนอนไว้ที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียส และการรับประทานถั่วเล็กน้อยที่อุดมไปด้วยแมกนีเซียมและสังกะสีครับ ห้า เดือนต่อมา คุณป้าสมหญิงมีน้ำหนักลดลงถึง หก กิโลกรัม และรอบเอวก็ลดลง เจ็ด เซนติเมตรครับ กินเท่าเดิมแต่น้ำหนักลดลงเองเลยค่ะ พอได้นอนหลับเต็มที่ตอนเช้ารู้สึกตัวเบาขึ้นมากเลยค่ะ ท่านบอกผมด้วยความประหลาดใจครับ กฎทองของการนอนหลับเพื่อควบคุมน้ำหนัก คือความสม่ำเสมอครับ การนอนหลับและตื่นนอนในเวลาเดียวกันทุกวันมีประสิทธิภาพมากกว่าการลดน้ำหนักด้วยการอดอาหารมากครับ เพราะนาฬิกาการเผาผลาญของร่างกายต้องทำงานอย่างแม่นยำเพื่อให้ฮอร์โมนทำงานได้อย่างถูกต้องครับ แต่ทุกคนครับแม้ว่าพลังของการนอนหลับทั้งสี่ข้อที่ผมพูดถึงไปแล้วจะน่าทึ่งมาก แต่ประโยชน์ที่ห้าอาจสำคัญที่สุดก็ได้ครับ นั่นคือสุขภาพจิตและการควบคุมอารมณ์ มีใครบ้างไหมครับที่รู้สึกว่าช่วงนี้หงุดหงิดง่ายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆและรู้สึกหดหู่บ่อยๆคุณอาจคิดว่ามันเป็นเพราะอายุมากขึ้นแต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับการนอนหลับอย่างใกล้ชิดครับ จากการวิจัยของสถาบันสุขภาพจิตแห่งชาติสหรัฐอเมริกา พบว่าผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปที่นอนหลับลึกมากกว่า เจ็ด ชั่วโมงมีอัตราการเกิดภาวะซึมเศร้าต่ำกว่าผู้ที่นอนหลับน้อยกว่า ห้า ชั่วโมงอย่างมีนัยสำคัญครับทำไมถึงมีความแตกต่างกันแบบนี้ การนอนหลับลึกคือเวลาที่สมองของเราซ่อมแซมศูนย์ควบคุมจิตใจ สารแห่งความสุขจะถูกเติมเต็มในขณะที่นอนหลับและสารความเครียดจะสงบลง ในทางกลับกันหากนอนหลับไม่เพียงพอเบรกทางอารมณ์จะเสียทำให้เราหงุดหงิดง่ายและอ่อนไหวทางอารมณ์มากกว่าปกติครับ คุณป้ามาลีวัยเจ็ดสิบสองปี ซึ่งเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลของเรา เมื่อท่านมาหาผมครั้งแรก ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้าและกำลังรับประทานยาแก้ซึมเศร้าอยู่ครับ ท่านบอกว่าทุกเช้าเป็นเรื่องที่น่ากลัวและไม่อยากทำอะไรเลยครับความสัมพันธ์กับครอบครัวก็ไม่เหมือนเดิมและมักจะทะเลาะกันบ่อยๆด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆคุณป้ามาลีประสบปัญหาการนอนหลับอย่างรุนแรงการนอนหลับไม่เพียงพอเรื้อรังทำให้การทำงานของการควบคุมอารมณ์ของสมองเสียไปโดยสิ้นเชิงครับ ผมได้ให้คำแนะนำพิเศษเกี่ยวกับการนอนหลับเพื่อฟื้นฟูอารมณ์ของคุณป้ามาลีครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำให้จังหวะชีวิตประจำวัน เป็นปกติครับผมแนะนำให้ท่านตื่นนอนตอน เจ็ดโมงเช้าและตากแดดเป็นเวลา สามสิบ นาทีและในตอนเย็น ให้ท่านอาบน้ำอุ่นพร้อมกับใช้วิธีผ่อนคลายด้วยกลิ่นลาเวนเดอร์ นอกจากนี้ ผมยังแนะนำให้ท่านรับประทานโอเมก้า สาม และแมกนีเซียมอย่างสม่ำเสมอซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการควบคุมอารมณ์ครับ หก เดือนต่อมา รูปแบบการนอนหลับของคุณป้าเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงท่านนอนหลับตอน สี่ทุ่มครึ่งและตื่นตอน หกโมงเช้าโดยตื่นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับเดี๋ยวนี้มีความสุขกับการตื่นเช้ามากเลยค่ะมีแรงเล่นกับหลานๆแล้วก็คุยกับสามีได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ ท่านยิ้มอย่างสดใสและพูดแบบนั้นครับ ความลับของการนอนหลับเพื่อฟื้นฟูอารมณ์คือความสม่ำเสมอ ครับการรักษารูปแบบการนอนหลับอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสามสัปดาห์ขึ้นไปจะช่วยให้วงจรการควบคุมอารมณ์ของสมองกลับมาเป็นปกติครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้ทราบถึงพลังที่น่าทึ่งทั้งห้าของการนอนหลับแล้วครับ ลองนำสิ่งที่คุณได้ยินในวันนี้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันทีละขั้นตอนดูนะครับ แค่หนึ่งเดือนคุณก็จะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของคุณเองครับผมจะสรุปวิธีการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมอีกครั้ง นะครับ คุณอาจจะจดบันทึกไว้ก็ได้ครับ ประการแรก เวลานอนที่แม่นยำนอนหลับให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณภาพของการนอนหลับลึกครับ ลองฝึกร่างกายของคุณให้นอนหลับและตื่นนอนในเวลาเดียวกันทุกวันดูนะครับ คุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของคุณ ก็ต่อเมื่อคุณรักษาระยะเวลาการนอนหลับอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อย สาม สัปดาห์ครับ ประการที่สอง ปรับสภาพแวดล้อมการนอนหลับให้เหมาะสม วางสมาร์ทโฟนให้ห่างจากห้องนอน แล้วใช้นาฬิกาปลุกแบบอนาล็อกแทนครับ รักษาอุณหภูมิห้องนอนให้เย็น มืดสนิท และเงียบสงบครับ ประการที่สาม การจัดการเวลาช่วงเย็น หยุดรับประทานอาหาร สาม ชั่วโมงก่อนนอน และหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายอย่างหนัก สอง ชั่วโมงก่อนนอนครับ ให้คุณผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ ด้วยการยืดเส้นยืดสายเบาๆ หรือการทำสมาธิแทนครับ ประการที่สี่ การรับแสงแดดยามเช้า ทันทีที่ตื่นนอน ให้รับแสงธรรมชาติเป็นเวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาที จะช่วยให้จังหวะชีวิตประจำวันเป็นปกติครับ แม้ในวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม การใช้เวลานอกบ้านก็มีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้แสงไฟในร่มมากครับ ประการที่ห้า รับประทานสารอาหารที่ช่วยในการนอนหลับ รับประทานถั่วต่างๆที่อุดมไปด้วยแมกนีเซียม ทาร์ตเชอร์รี่ และนมที่มีเมลาโทนินธรรมชาติ และพุทระที่มีฤทธิสงบเงียบในปริมาณที่เหมาะสมในช่วงเย็นครับ ทุกคนครับสิ่งที่ผมพูดไปไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ผมได้ยืนยันด้วยตนเอง จากการดูแลคนไข้นับพันคนเป็นเวลา สามสิบห้า ปีครับ การรักษาความกระปรี้กระเปร่าเหมือนคนวัย ห้าสิบ ปี เมื่ออายุ แปดสิบ ปี และความจำเหมือนคนวัย สี่สิบ ปีเมื่ออายุ เจ็ดสิบ ปี ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยครับ คืนนี้เอาสมาร์ทโฟนออกจากห้องนอน หยุดรับประทานของว่างหลัง สองทุ่มและเข้านอนในเวลาที่กำหนดครับ สาม เดือนก็จะเห็นความแตกต่างอย่างแน่นอนครับ หากวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลสุขภาพอันมีค่าเช่นนี้ในอนาคตครับ และโปรดแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการที่คุณกำลังปฏิบัติเพื่อปรับปรุงการนอนหลับ หรือแผนการที่คุณจะลองทำหลังจากดูวิดีโอนี้หรือคำถามใดๆก็ได้ครับ ผมจะอ่านทุกความคิดเห็นและตอบกลับด้วยตัวเองครับ ผมเองก็เคยประสบปัญหาการนอนหลับมาก่อนครับ แต่ตอนนี้ผมหลับลึกทุกคืนและรู้สึกสดชื่นทุกเช้าครับ คุณก็ทำได้อย่างแน่นอนครับ การนอนหลับที่ดี ชีวิตวัยเกษียณที่กระปรี้กระเปร่า เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยครับ